This is Thai PBS Podcast.
รู้หรือไม่กับณัฏฐา ควรขจร
รู้หรือไม่ คอนเสิร์ตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของวงเวียนนาฟิลฮาร์โมนิก มีแค่เงินใช่ว่าจะได้ดูนะ ในแต่ละปีวงเวียนนาฟิลฮาร์โมนิกจะทำการแสดงคอนเสิร์ตพิเศษส่งท้ายปีเก่า 3 คอนเสิร์ต คือรอบ preview New Year's Eve Concert และ New Year's Concert ในวันที่ 30 31 ธันวาคม และ 1 มกราคมตามลำดับ แต่เนื่องจากมีผู้ให้ความสนใจเข้าชมคอนเสิร์ตแบบสดๆ เป็นจำนวนมาก จึงทำให้ต้องมีการจับฉลาก เพื่อให้ผู้คนจากทั่วโลกมีสิทธิ์ในการซื้อบัตรเท่าเทียมกัน โดยผู้ที่สนใจจะต้องลงทะเบียนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ หรือก็คือ 9 เดือนก่อนการแสดง และจะทราบผลการจับฉลากในเดือนมีนาคม
GenZ and ClassicalMusic.
This is Thai PBS Podcast.